ก็พี่น้องกำลังตำพริกอยู่เด้อจ้ะตำพริกตำกระจาย ก็จะแกงฟักทองเนาะ แกงฟักทอง ก็มีเตรียมไว้แล้วด้วย เห็นเนาะจ้ะเห็นเนาะ แล้วก็จะ ใส่หมู นี่จ้ะใส่หมู หมูใส่นิดเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่ากินหมูแล้วมัน มันไม่ค่อยชอบเท่าไรหมูจ้ะ ชอบกินผักมากกว่า ก็นี่จ้ะ แกงฟักทองจ้ามากินกันเด้อจ้าแกงฟักทองจ้าพี่น้อง แกงฟักทองกับประเทศโปรตุเกสจ้ะ ก็ ตำพริก นี่เห็นไหมพริก แล้วก็ใส่ลงไปเนาะจ้ะ เอ่อ ใส่เยอะๆจะได้แซ่บเยอะๆก็ตำพริกเอ่อกระเทียมเนาะก็เท่าที่มีจ้ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่พริกแกงลงไปนิดนึงพริกแกงก็ซื้อมา เอ่อค่อยๆกินถ้ากินมากก็หมดมากก็ค่อยๆกินเอา เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่าย